สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านจะมารีวิว Formovie T one นะคะ เป็น Ultra Short Throw ตัว โฟร์ เค ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาค่ะ จะเห็นว่าเครื่องเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น Fengmi ซี ทู นะคะ รุ่นสีขาว แต่ว่าจุดเด่นที่เห็นได้ชัดจากภายนอกเลยเนี่ยก็คือมีลำโพงของ Bowers and Wilkins นะคะ เครื่องเสียง High End ระดับโลกมาพร้อมกับตัวเครื่องเลย แล้วก็ที่สังเกตได้เพิ่มเติมเนี่ยค่ะ ก็จะมีลำโพงด้านข้างสองข้าง เพื่อเพิ่มมิติของเสียงให้สมจริงมากขึ้น ใกล้เคียงกับการดูหนังในโรงหนังเลยค่ะ ในส่วนของแหล่งกำเนิดแสงจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดคือ เอ แอล พี ดี สี่จุดศูนย์ หรือ เอ แอล พี ดี อาร์ จี บี Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็น Triple Laser Light Source ซึ่งให้ขอบเขตของสีที่มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนค่ะ ความสว่างของตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ANSI Lumen และระยะเวลาในการใช้งานได้นานมากถึง สองหมื่น ชั่วโมง รุ่น T one จะ support Dolby Vision และ Dolby Audio นะคะ หลังจากที่ได้ลอง test เสียงแล้ว เขาให้เสียงที่มีมิติมากเลยค่ะ เพิ่มอรรถรสในการดูหนังขึ้นมาอีกเยอะเลย ส่วนพอร์ตด้านหลังของเขาเนี่ยจะให้มาก็คือมี เอช ดี เอ็ม ไอ สาม พอร์ต ซึ่งในนี้เนี่ยรวมถึง เอช ดี เอ็ม ไอ eARC แล้ว มี ยู เอส บี ให้ สอง พอร์ต มีส่วนของ Optical มี Audio Out แล้วก็มี LAN port ด้วยค่ะ หลังจากที่ได้ทดสอบมาหลายรุ่นเลยนะคะ ก็สิ่งที่ประทับใจในรุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีที่สดแล้วก็เสียงดีมากเลยค่ะ
There is a light to all this darkness, I will tell you this. There's redemption in you asking them just why it is some answers are better left unspoken when you know you ain't getting any younger, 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 are you?
สำหรับท่านที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้สามารถทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ